มื้อนี้มาหว่านข้าวเด้มื้อนี้ <coughs> หว่านแฮง ปั้นแล้วนี่ก็พ่น นี่ก็ปั้นทับ นี่ก็แล้วดอก 8 ไร่มื้อนี้ ปั้นไปเพิ่น เฮ็ดนากับ โอ้ ผู้จัดการนา เอา คนมื้อนี้ก็ลูกชายหล้าปั้นเถอะ ปั้นแล้วทีนี้ก็พ่นแล้วบัดนี้ เหลืออยู่สามรอบสี่รอบนี่ละ พ่นแล้วก็ปั้นทับ เฮ็ดนาสมัยใหม่ เฮ็ดนาซิ่ง มาติดตามไปเรียนบนเขาอ้อยละท้ายเฮอเบิ่งพุ้นละ เฮ็ดนาสบายเด้ เฮ็ดนาคู่มื้อนี่ โอ้ ทั้งมาสบายเพิ่ง เอาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดนาสบาย เอาหาเงินซื้อปุ๋ยซื้อกับทางรถเกี่ยวแล้วบัดนี้ นี่รถไถ รถไถเจ้าของ เฮ็ดเอา ปลูกมวลสู่ชนเฮาแหละ ละดูละมีสู่สีละหัง พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำ ทางบ้านเปงเมืองแล้ว เขาเฮ็ดมาแต่ก่อน เฮารุ่นลูกมาเฮ็ดนี่ก็เป้อ เป็นผู้จัดการนา ลื่นพ่อลื่นแม่อีก นี่ก็ เอา สู้เฮาไป ขุดเหล้าเก่าหัวยาด้วยมันนอกแขนซอกดำแล้ว ถนนเดินได้เป็นบางสาย งัวควายอยู่บ้านกินน้ำโค้กโพลาริส พอแล้วนี่ถิ่นพอท่วมท้นแหละ นี่ก็เอาไปสู้ไปเลยละ มากัน นี่แหละอาหารเช้า อันนี้มามีนะ หนังเค็มนี่แหละ ไว้บ้านๆ กินแบบแซ่บๆ บ้านนา บ้านเขา บ้านเฮงเด้ เบิ่งถ้าเบิ่งติดตามเบียร์เบิ่งมันออกยังมาถ่ายให้เบิ่ง ไถนาฮูดมันมีว่าน 8 ไร่มื้อนี้ พบกับช่องบ่าวหนังเค็มได้มื้อนี้ มานำหมด ทั้งลูกทั้งเมียได้มา เฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนา ผู้จัดการนาเด้อจ้า เฮ็ดนานั่นล่ะ เฮ็ดนาสบายคู่มื้อ ผู้จัดการนา พ้นเอา ว่าน สบายแท้ๆ เฮ็ดนา เบิ่งไปนี่ละ ติดตามไปนำเดียว กับช่องบ่าวหนังเค็ม รถเอาคนมาจอดแล้วพุ่นนะ น้องพี่ๆ มันก็เมื่อยละ ผู้จัดการนาก็นอนพุ่น เบิ่งกว่า อยู่เถียง มันถึงบ่ชันแล้วเอ็นนาเนาะ นอนสว่างแท้ๆ ผู้จัดการนาพุ่น มันก็บ่ชันแล้วเอ็นนา ผู้จัดการนา นอนนานอนพักเย็นเองก็ได้ ก็สิงไผ่ก็ปลูกไว้ก็ได้กินละ ไผ่กิมซุง ไม้สิงไผ่ ต้นมะพร้าว ต้นยางแล้วนี่ สองต้น แต่พุ่นก็เจ็ดแปดต้น โอ้ ปลูกไว้พอได้กิน พอได้มาไฮ่มานา นี่ก็ไผ่เลี้ยงน้องอันนี้ สองกอ ฝนลงนี่ก็คือละโป้งเนาะ แต่ละโป้งพี่เลิก โอ้ สิเฮ้อสิบ่ เหย้าแห้วหอละ โกโมงกะเฒ่าแล้ว นาคือ พูดละนาสาม คือใน 8 ไร่ พ้นเขามานี่ ทางพุ่นกอไผ่พุ่นก็หลาย แต่ไกลๆ พุ่นก็แม่น เอ้า สบายดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านเด้ มื้อนี้ก็แล้วละปั้นนานะ นา 8 ไร่ ผมก็มีบ้านเขามื้อนี้ โอ้ โพดสิ เอ้า ถ้าเบิ่งติดตามไปนำเดียวเพิ่นละ บัดมันออกอย่างละท้ายคลิป เพิ่นเบิ่งอีกทีนึง อีกทีนึง อีกที นี่ก็ปั้นแล้วนา 8 ไร่ เพิ่นเขาไปสี่กระสอบ ประมาณเขา 50 โลพุ่นละ นา 8 ไร่ 50 60 โล เขาไปกระสอบก็เอาไว้มาเบิ่งมานำเดียว เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตาม มาเบิ่ง มากดไลค์ กดซับสไครบ์เฮ้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับเด้อ เอา สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมครับ